สวัสดีครับผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลี TV ครับวันนี้จะมานำเสนอ คู่เต็งโต๊ดหวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรนี้เดินดีครับ เดินมาแล้ว7งวดต่อไปคืองวดที่8ครับ ไงถ้าท่าน เห็นแล้วก็ไปทดลองทำดูได้นะครับนำไปทำดูได้คู่เต็งโต๊ดนะครับ มาดูเลยครับเริ่มจากงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับที่ออก 105979 นะครับ 105979 อันดับแรกเลยนะครับเอา7กับ9นะครับบวกกันนะครับ ก็ได้16นะครับ บวกกันนะครับ ได้16ก็เอา6มาครับ6ลดลงมา1แต้มคือ5นะครับคงไว้ครับ ต่อมา บวกร้อยมาลัยร้อยมาลัย5 9 7นะครับ คือบวกร้อยมาลัยจากหลักพันหลักร้อย หลักสิบนะครับหลักร้อยหลักสิบนะครับบวกกัน5บวก9ได้14ก็คือเอา4มาครับ9บวก7ได้16เอา6ลงมา6บวก4เท่ากับ10ก็ได้0นะครับ ทีนี้0นะครับ ลดมาแต้มก็คือ9นะครับนี่จับคู่กันครับก็จะได้60นะครับ69 50 59งวดต่อมาออก063นะครับ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบครับ60ครับคู่โต๊ด เข้าแล้วครับ งวดต่อมา1 กุมภาครับ2567 607063ก็ทำเหมือนเดิมครับ เอา6กับ3บวกกันได้9 9ลดมาแต้ม1 8ต่อมาบวกร้อยมาลัย7 0 6บวกลงมานะครับ0บวก7ได้7 0บวก6ได้6 6บวก7ได้13เอา3มา3ลดลงมาแต้ม1 2มาดูครับ มาจับคู่กัน93 9 93นะครับ92 83 82นะครับ เข้าแล้วครับ93นะครับ9339คู่โต๊ดนะครับ ต่อมางวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ออก 941 395 941 395 นะครับ เหมือนเดิมครับเอา9บวก5ได้14ลดมาแต้มหนึ่งคือ3แล้วก็ หลักพัน หลักร้อยหลักสิบบวกร้อยมาลัยลงมานะครับ3บวก1ได้4 9บวก3ได้12เอา2ลงมา4บวก2ได้6นะครับ6ลดมาแต้มหนึ่งเป็น5นะครับที่จับคู่ครับ4 6นะครับ4 5 3 6 3 5เลขที่ออกนะครับ603ก็เข้าคู่โต๊ดนะครับ36นะครับ63ครับเข้าคู่โต๊ดครับ ต่อไป1มีนาคมครับ2567ออก253 603 253 603นะครับเหมือนเดิมครับเอา0บวก3ได้3ลดมาแต้มหนึ่งเป็น2บวกร้อยมาลัย หลักพัน หลักร้อยหลักสิบครับบวกกันมา3 6บวก3ได้9 6บวก0ได้6 9บวก6ได้15ก็คือเอา5ลงมา5 4มาดูนะครับ3 5 3 4 2 5 2 4งวดนี้ผิดครับ ไม่เข้าหลุดงวดหนึ่งครับ มาดูงวดต่อไปครับ มีเข้าไม่หลุดแต่เข้าถึง7นะครับ7งวดมาดูครับ16 มีนาคม 2567 997 626มาดูครับ2บวก6ได้8นะครับ2บวก6ได้8ลดมาแต้มหนึ่งเป็น7นะครับ บวกร้อยมาลัย หลักพันหลักร้อยหลักสิบครับ7บวก6ได้13ก็คือ3 6บวก2ได้8 3บวก8ได้11คือ1นะครับก็ เอามา1ลดมาแต้มหนึ่งคือ0มาดูนะครับ8 1 8 0 7 1 7 0มาดูครับนี่เข้าตัวตรงเลยครับ8 1เพราะงวดต่อมาออก4 8 1นะครับได้ทั้งเต็งทั้งโต๊ดเลยครับ4 8 1นะครับ ได้8 1ตรงๆนะครับตัวแรกเลยครับเข้า งวดต่อมา1 เมษายน 2567 ออก 803481 นะครับตอนนี้เอา8กับ1บวกกันนะครับได้9ลดมาแต้มหนึ่งคือ8บวกร้อยมาลัยครับ เอา3 4 8ก็คือหลักพัน หลักร้อยหลักสิบบวกร้อยมาลัยครับ3บวก4ได้7นะครับ8บวก4ได้12เอา2ลงมา7บวก2ได้9นะครับ98เหมือนกันมาดูครับออกไหมครับ เลขชนกันเลยครับ99 88มาดูครับ99นะครับแบบหนึ่งจับคู่ได้89 89นะครับ99นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็98 99นะ99 99 98นะครับจับตัวนี้99แล้ว98 89แล้วก็88นะครับ จับนะคือ99 98 89 88นะครับ ครับเข้าตัวตรงเลยครับ98เพราะงวดต่อมาออก598ถ้าท่านโต๊ดท่านจะได้ถึง2ทั้งตรงทั้งโต๊ดทั้ง ตัว89ก็ได้เหมือนกันนะโต๊ดตรงอยู่ตรงไหนก็ได้ครับหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบสำหรับเซียนนะครับเซียนที่เล่นโต๊ดเล่น ตรงเล่นโต๊ด ผมว่า ลอตเตอรี่ครับ เพราะผมถือว่าเวลาทำคลิปแล้วผมก็ จะไม่ซื้อ ก็หันมาซื้อลอตเตอรี่ ทำไมก็ ให้เพื่อนฝากเพื่อนทำธุรกิจเพื่อนแค่นั้นเองครับผมถือเป็นตรงนี้ครับแต่ก่อนผมก็โอเคเหมือนกันครับ ก็ เต็งโต๊ะตรงนี้ ก็เล่นกันก็โอเคก็ดีเหมือนกันครับ โอกาสถูกมีมากด้วยครับ มาดูครับงวดต่อไป16 เมษายน67 943598มาดู943598 9บวก8ได้7 7ก็7มาเป็น6บวกร้อยมาลัย ก็คือ359นั่นเองนะครับ5บวก3ได้8 9บวก5ได้14เอา4ลงมา8บวก4ได้12ได้2ลงมาก็2ลดมาแต้มเป็น1นะครับ ก็จับคู่ก็คือ72 71 62 61นะครับ เห็นไหมครับ61คู่โต๊ดเข้า จะตรงก็คือคุณต้องคูณกลับนะครับอย่างถือ61ก็คูณ กลับหมด100คูณ100อย่างเงี้ย200 61ก็เป็น16นะครับ ตรงโต๊ดก็ได้ตรงก็ได้นะครับ แค่4คู่เองครับ4คู่เองครับ ส่วนมากได้จะเข้ามาคู่แรกครับ นี่มาดูงวดต่อไปครับ งวด 2 พฤษภาคม 2567 980 116 980 116 เหมือนกันครับเอา 6 กับ 1 บวกกันได้ 7 ลดมาแต้ม 1 6 บวกร้อยมาลัยครับ 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 1 ได้ 3 ลดมาแต้ม 1 คือ 2 นะครับนั้นจับคู่ก็คือ 73 72 63 แล้วก็ 62 ครับ รอลุ้น 16 พฤษภาคม 2567 ครับ แต่ 2 ตัวหน้าเนี่ยผมชอบมากครับ เพราะว่าจะมาแต่งวดที่แล้วแล้วไม่มาเป็น 17 ได้ นะครับ 2 ตัวนี้ผมชอบมากครับ เอาละครับทุกอย่าง มีเข้ามีหลุดนะครับแต่สูตรนี้เดินดีครับเดินมา7 งวดแล้วนี่งวดที่ 8 จะมาไหมนะครับผมว่าน่าจะมานะครับ เพราะว่าแต่ละสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับอย่างสูตรที่ 4 เข้าที่ได้ 6 8 นะครับ ได้ 6 กับ 8 สูตรที่ 5 ได้ 0 กับ 1 ก็เข้าถ้าผมเอาสูตรที่ 5 กับสูตรที่ 6 ประกบกัน ก็เต็มๆครับงวดที่แล้ว เผอิญผมไปประกบกับสูตรอื่นนะครับ ตอนนี้ มาดูสูตรนี้นะครับ เข้ามา 7 แล้วครับ 7 งวดแล้วนี่งวดที่ 8 จะมาไหมนะครับมาลุ้นกันครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมานะครับเพราะมาตลอด 7 งวดแล้วงวดที่ 8 ก็น่าจะยังเดินอยู่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับและขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่กดตามกดไลค์ให้ครับสำหรับผู้ที่แนะนำมาก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่แนะนำมาที่ติชมมานะครับผมไม่โกรธครับผมยินดีรับ ข้อเสนอแนะจากทุกๆท่านครับผมเป็นนักคำนวณมือใหม่ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ จะพยายามปรับปรุงด้านการ เทคนิค การถ่ายภาพนะครับ ให้ชัดขึ้นครับให้ชัดขึ้นให้ดีขึ้นนะครับให้นิ่งขึ้นครับ ยังไงขอให้ท่านโชคดีครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ อย่าไปซีเรียสกับการเมืองเลยครับผมมาอยู่ใต้ใหม่ๆมีคนผมสั้นหัวเกรียนบุกก็มาถามถึงหน้าบ้านเลยว่าคุณเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดง ผมยิ้มแล้วผมก็บอกว่าผมเสื้อสีชมพูครับ ผมไม่เหลืองไม่แดงครับผมคนไทยผมรักคนไทยทุกคน ครับไม่มีเหลืองไม่มีแดงครับไม่มีแบ่งแยกครับ ใครชอบพรรคไหนเข้าคูหาก็กาไปนะครับ การเมืองเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยนะพอเปลี่ยนหัวหน้าพรรคไปก็นโยบายก็เปลี่ยนนะครับ แต่พรรคไหน ที่ท่านเห็นว่าเหมาะเข้าคูหาก็กาเลือกตั้งไปก็อย่าไปทะเลาะกันนะครับ เหมือนเพื่อนผมเนี่ยเป็นทหารแตงโม ข้างนอกเขียวข้างในแดงกับภรรยาเป็นหมอเสื้อเหลืองจะเลิกกันมาถามผมว่าทำไมจะเลิกกันล่ะเขาบอกเข้ากันไม่ได้ ผมเลยถามว่า เวลานอนหันหน้าเข้าหากันไหมมันบอกไม่ไม่ถูกกันหันหลังชนกันบอกเออรู้แล้วทำไมถึงเข้ากันไม่ได้ ก็หันหลังก็หากันมันจะเข้ากันได้ยังไง ก็ต้องหันหน้าก็หากันถึงจะเข้ากันได้มันก็หัวเราะ อย่าคิดลึกนะครับผมหมายถึงว่าถ้าหันหน้าก็หากันก็คุยกันรู้เรื่องนะครับถ้าหลังคุยกันก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ